สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Nava DIY ครับ ได้ผลดีมากครับ ถ้าเกิดว่าเราดื่มน้ำมะนาวในเวลานี้ครับ มะนาวหนึ่งในผลไม้ตระกูลส้มที่ใกล้ตัวเรามากที่สุดครับ นอกจากว่าจะนำมาปรุงอาหารเพิ่มรสชาติเปรี้ยวแล้วเนี่ย ยังมีการใช้ผลเปลือกหรือว่าน้ำเนี่ยมาใช้ในการดูแลสุขภาพ ใช้ในการรักษาโรคได้นานาชนิด ประโยชน์ของมะนาวนะครับกับการดื่มก่อนนอนเนี่ยถ้าเกิดว่าเรายังสงสัยอยู่ว่าการดื่มน้ำมะนาวก่อนนอนเนี่ยจะดีต่อสุขภาพ หรือทำให้เสี่ยงต่อผลข้างเคียงอะไรหรือเปล่านะครับผมวันนี้เรามีคำตอบครับ ไปดูที่ข้อแรกครับ ดื่มน้ำมะนาวก่อนนอนเนี่ยช่วยในการลดความอ้วนได้จริงหรือเปล่านะครับ มะนาวถือได้ว่าเป็นตัวช่วยอย่างดีนะครับที่จะทำให้คุณเนี่ยลดพุงได้อย่างง่ายขึ้นครับโดยในทุกๆวันเนี่ยหลังตื่นนอนแล้วก็ก่อนเข้านอนให้ดื่มน้ำมะนาวผสมกับน้ำอุ่น1แก้วครับ วิธีการนี้นะครับจะช่วยในการกระตุ้นระบบขับถ่ายของเราให้ทำงานได้ดีขึ้นครับสิ่งตกค้างที่อยู่ในร่างกายเนี่ยจะลดน้อยลงแล้วก็ช่วยทำให้เราสามารถลดน้ำหนักได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ แต่สำหรับคนที่ถ่ายยากถ่ายเย็นจนเป็นนิสัยเนี่ยแนะนำให้ลองดื่มน้ำมะนาวผสมกับน้ำอุ่นแก้วใหญ่เลยครับ ลองเลือกเอามะนาวนะครับที่มีน้ำเยอะๆเนี่ยสักประมาณ1ผลครึ่งครับผสมกับน้ำอุ่น2แก้วกาแฟดื่มเป็นประจำทุกคืน ปริมาณน้ำมะนาวผสมกับน้ำอุ่นนะครับที่เราดื่มเข้าไปเนี่ยจะช่วยในการเพิ่มความคล่องตัวของลำไส้ครับส่วนกรดและไฟเบอร์ในน้ำมะนาวนะครับผมจะทำหน้าที่เคลียร์สิ่งตกค้างในลำไส้ของคุณเมื่อคุณเนี่ยตื่นขึ้นมาในยามเช้าครับ มาดูข้อที่2ครับแก้อาการเจ็บคอครับวิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระในน้ำมะนาวเนี่ยจะช่วยในการบรรเทาอาการอักเสบในลำคอของเราได้ หากคุณกำลังมีอาการเจ็บคออยู่นะครับลองดื่มน้ำมะนาวผสมกับน้ำอุ่นและน้ำผึ้งก่อนนอนสักแก้วครับ วิตามินซีในน้ำมะนาวและสารต้านการอักเสบในน้ำผึ้งเนี่ยจะช่วยในการรักษาอาการเจ็บคอระหว่างที่เรานอนหลับครับ มาถึงข้อที่3ครับช่วยในการกระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกายครับวิตามินซีเป็นเครื่องปรุงสำคัญของระบบภูมิคุ้มกันดังนั้นการดื่มน้ำมะนาวที่มีวิตามินซีสูงๆเนี่ยจะช่วยในการกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว ที่เป็นเช่นนี้นะครับก็เนื่องจากว่าระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยมีเวลาทำงานได้อย่างเต็มที่เมื่อเรากำลังนอนหลับพักผ่อนครับ ดังนั้นภูมิคุ้มกันที่กำลังบูสต์ตัวเองตอนที่เรานอนหลับเนี่ยพอได้รับวิตามินซีเข้าไปนะครับจากน้ำมะนาวที่เราดื่มเข้าไปก่อนนอน จะเหมือนได้เติมพลังในการต่อสู้กับเชื้อโรคและเชื้อไวรัสต่างๆครับ มาถึงข้อที่ 4 ครับจะทำให้ผิวของเรานะครับมีความสดใสเปล่งปลั่งครับวิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระต่างๆนะครับผมสามารถช่วยในการลดริ้วรอยสิวแก้ปัญหาผิวมันนะครับแล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลขึ้นมาได้ นอกจากนั้นนะครับยังช่วยในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียบางชนิดที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดสิวครับแถมยังช่วยทำให้สุขภาพผิวของเราเนี่ยดีจากภายในสู่ภายนอกอีกด้วย และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวดีๆครับที่เรานำมาฝากท่านในวันนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ดื่มน้ำมะนาวก่อนนอนเป็นประจำนะครับผมได้ผลเป็นอย่างไรเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์เนี่ยอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะชมคลิปใหม่ๆเนี่ยกดติดตามได้เลยสำหรับวันนี้ Nava DIY ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ